ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดประวัติซันนี่ ยูโฟร์ อดีตสมาชิกวงยูโฟร์ หลังพบเสียชีวิตในห้องพัก เปิดประวัติซันนี่ ยูโฟร์ อดีตสมาชิกวงยูโฟร์ หลังพบเสียชีวิตในห้องพัก โดยสาเหตุเบื้องต้น เพื่อนสนิทอย่างมัมลาโคนิก แจ้งว่าช็อกหมดสติปั๊มหัวใจไม่ขึ้น สาเหตุเกิดจากโรคประจำตัว มีไทรอยด์ หัวใจ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จากกรณีข่าวช็อกวงการบันเทิง ซันนี่ ยูโฟร์ เสียชีวิต โดยวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า มีรายงานข่าวด่วน ซันนี่ ยูโฟร์ อดีตสมาชิกวงบอยแบนด์ชื่อดังของไทย นักแสดงชื่อดังถูกพบเสียชีวิตในห้องพัก ก่อนที่เพื่อนสนิทอย่างมัมลาโคนิก แจ้งว่า ซันนี่ ยูโฟร์ ช็อกหมดสติปั๊มหัวใจไม่ขึ้น สาเหตุเกิดจากโรคประจำตัว มีไทรอยด์ หัวใจ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทั้งนี้เปิดประวัติซันนี่ ยูโฟร์ อดีตสมาชิกวงยูโฟร์ หลังพบเสียชีวิตในห้องพัก วันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกห้า มีรายงานข่าวแจ้งว่าซันนี่ ยูโฟร์ เสียชีวิต หลังจากเพื่อนร่วมวงอย่างนิก ยูโฟร์ ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้า ระบุ ซันนี่ ยูโฟร์ เสียชีวิตแล้วนะครับ รายละเอียดตอนนี้ยังไม่ทราบอะไรมาก ทราบแค่ว่าช็อกในห้องที่คอนโด ยังไงจะแจ้งความคืบหน้าให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกทีนะครับ ต่อมา มัมลาโคนิก เพื่อนสนิทอีกคนเผยว่า ซันนี่ช็อกหมดสติ ปั๊มหัวใจไม่ขึ้น สาเหตุเกิดจากโรคประจำตัว มีไทรอยด์ หัวใจ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ประวัติซันนี่ ยูโฟร์ อดีตสมาชิกแก๊งยูโฟร์ หลังพบเสียชีวิตในห้องพัก ซันนี่ ยูโฟร์ ชื่อจริง ยานวรุต สุทธิวาฒ เป็นสมาชิกวงบอยแบนด์ชื่อดัง อย่างวงยูโฟร์ มีสมาชิกคือ นิก ซันนี่ เคน เบียร์ ประวัติซันนี่ ยูโฟร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหนึ่งห้า จบปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต มีผลงานสร้างชื่อ เพลงกอดเธอไว้ เพลงที่รักของคนอื่น อัลบั้มยูโฟร์ ปี สองห้าสามห้า ถึง สองห้าสามเก้า จากนั้นซันนี่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาโดยตลอด หลายๆคนรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี ก่อนที่เจ้าตัวจะหายไปสักพัก และได้กลับมาออกสื่ออีกครั้ง เปิดใจเรื่องปัญหาชีวิต เรื่องงาน เรื่องสุขภาพ ป่วยไทรอยด์ และเนื้องอกในถุงน้ำดี ต้องพักรักษาตัวและหมดค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก จนต้องผันตัวเป็นหมอดู เพื่อหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ในปี สองห้าหกสอง ก่อนหน้านี้เปิดใจว่า ตอนปี สองห้าห้าแปด เรายังเล่นละครอยู่ ยังทำรายการเยอะแยะไปหมด พอปี สองห้าห้าเก้า เริ่มเบื่อและจุดเปลี่ยนที่รู้ตัวว่ามีอาการป่วย และรักษาอาการมาโดยตลอด ซึ่งในปี สองห้าหกสอง ซันนี่ได้ผันตัวมาเป็นหมอดูดวง และยังมีร้องเพลงตามงานอยู่ จนกระทั่งล่าสุดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า ได้ข่าวว่าพบซันนี่ ยูโฟร์เสียชีวิตอยู่ภายในห้องพัก ถือเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิงไทย กับการจากไปอย่างกระทันหันของอีกหนึ่งตำนานของวงการบันเทิงไทย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ